ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมาเบิ่ง พื้นที่นะครับ บ้านผมนะครับ แปลงนาบ้านผมนะครับ สภาพพื้นที่นะครับ กะจังที่รถไถผมจอดอยู่ครับพี่น้อง นี่จะเป็น แปลงนาอีก งานหนึ่งนะครับ ซึ่ง มันมีขนาดน้อยนะครับ ขนาดน้อยแล้วก็ ต่างระดับนะครับ แปลงนาสองแปลงนี้เป็น 1 ไร่นะครับ รวมเป็น 1 ไร่เหตุผลที่ผมออกรถไถใหญ่นะครับ ซึ่ง มีหมู่นะครับ แล้วก็เพื่อนๆร่วมงาน ถามมาเป็นอย่างคือได้ออกรถไถขนาด 90 แรงนะครับก็คือจัง พี่น้องเห็นนี่ครับ พื้นที่บ้านผมนะครับ มันเป็นหน้าดินทรายแล้วก็ขั้นบันไดนะครับตั้งระดับสูงอยู่ได้ครับเนี่ย ตามคันหน้าเนี่ยครับ กา บ้านผมจะนิยมตอนนี้ก็คือขยายแปลงนะครับ เอาสองแปลงเนี่ยให้เป็น1ไร่นะครับ เป็นงานหนึ่งนะครับ เป็นงานหนึ่งหรือแปลงหนึ่งนะครับ เพราะอย่างเพราะว่าขนาดมันแปลงน้อยครับ อันนี้รถไถผมไถเองนะครับ ได้ถอยนะครับ ถอยไปแล้วก็เดินหน้ามานะครับ แล้วก็ถอยหลังกลับไปเดินหน้ามาพอจะเลี้ยวจะหยังมันบ่สะดวกนะครับ แล้วก็ ที่ขยายแปลงนะครับ ที่ขยายแปลงนี่ก็คือเพื่อที่จะ รถเกี่ยวนะครับ จะได้ลงเกี่ยวเขาง่ายนะครับได้ต้อง นิยมตอนนี้บ้านผมนิยมก็คือขยายแปลงนานะครับ แปลงนี้พ่อใหญ่เพิ่นคุยราคากับผมไว้ก็คือ 6,000 นะครับ แล้วเขาปีหน้านะครับ ผมจะ มาปรับแปลงนี้แปลงแรกนะครับ เดี๋ยวให้พี่ให้น้องได้ มารับชมกันนะครับ เพราะว่าการขยายแปลงก็คือหนึ่งอย่างน้อยๆก็ได้พื้นที่ขึ้นนะครับ พื้นที่นะครับ พี่น้องเห็นอยู่เนาะครับเนาะ คันคู่ใหญ่ครับ เป็นนาดินทรายแต่กะขาดทุกปีนะครับ อันนี้ก็เลยจะได้ขยายนะครับ ขยายก็คือให้เป็นงานเดียวเลยนะครับ ขนาด1ไร่นะครับ นี่แหละครับเหตุผลที่ผมออกรถไถใหญ่นะครับเพราะว่าอย่างเพราะว่าถ้าไถบ้านผมไร่ละ200ครับบ้านผมไถสองงานเนี่ยครับได้1ไร่นะครับ ก็คือ200 บาทนะครับ แปลงนี้ก็คือ100 บาทนะครับ แปลงข้างเทิงนี่ก็คือ100 บาทนะครับ ฉะนั้นผมออกรถไถใหญ่มาขยายแปลงนานะครับ ก็จะได้ราคาอยู่ที่เนี่ยครับ6,000นะครับ กา ข้อดีของการใส่รถไถใหญ่ก็คือตรงนี้นะครับ แต่ว่าจะบ่เหมาะกับงานไถนะครับเหมาะกับขยายแปลงนาเบิกป่าปรับทีนะครับ ซึ่งรถไถใหญ่จะ เห็นงานที่มูลค่าหลายกว่านะครับใน มุมมองของผมก่อนที่จะออกรถนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นนะครับ ผมพาพี่พาน้องไปเบิ่งอีกแปลงหนึ่งนะครับ ครับพี่น้องครับเนี่ยครับ งานนี้นะครับ เป็นนา ที่ยังบ่ทันได้ขยายนะครับ เป็นตะกร้าอยู่นะครับ นี่แหละครับ ถ้าเพิ่นจะโละเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ กับนาแปลงเนี่ยครับ ถ้าเพิ่นโละใส่กันนะครับ ก็จะได้ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แปลงนาขนาดใหญ่ขึ้น แต่นี่รถเกี่ยวเพิ่นก็บ่อยากลงเพราะว่า มันเลี้ยวหลายรอบนะครับ นี่แหละครับก็เลยเป็นที่มาของการที่ผมซื้อรถไถขนาดใหญ่นะครับ มารับขยายแปลงนาปรับที่เบิกป่าต่างๆนะครับ เพื่อที่จะปรับปรุงพื้นที่นะครับ เนี่ยครับพี่น้อง สองคันเนี่ยครับ มันต่างกันคันคู่กับบักใหญ่นะครับ นี่แหละครับ ถ้าเพิ่นขยายแปลงนี้นะครับ ไปใส่งานนั่นนะครับ ก็จะได้พื้นที่ที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นนะครับ นั่นแหละครับ ที่รถจอดอยู่นะครับการขั้นบันไดบ้านผมนะครับ มันเป็นแปลงเล็กๆนะครับ ก็เลยตอนเนี้ย พอมีรถเกี่ยวข้าวนะครับ เข้ามา บ้านเฮาก็จะนิยมขยายแปลงนานะครับ เพราะว่าหนึ่งได้ข้าวได้น้ำนำนะครับสองสะดวกกับรถเกี่ยวนะครับ อันนี้ก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ เป็นการตอบคำถามมา ผมคือได้ซื้อรถไถคันใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่ ก็เหตุผลก็คือเอามา สำหรับ ขยายแปลงนานะครับ ขยายที่นะครับ ก็ เพราะว่าถ้าไถมันก็จะบ่ได้ราคานะครับบ่ได้งานนะครับเพราะรถไถผม ไถนี่บ่เกิน15ไร่ต่อมื้อครับ ก็คือค่ำแล้วนะครับ เพราะว่า มันเสียเวลากับการเลี้ยวการถอยหลังนะครับแล้วมันเป็นเกียร์แมนนวลนะครับก็คือต้องได้เหยียบคลัตช์นะครับ นั่นแหละครับเป็นเหตุผลที่ผมซื้อรถไถใหญ่ครับพี่น้อง มาตอบคำถามซื่อๆนะครับ พี่น้องก็ให้เห็นสภาพบ้านผมนำนะครับ พื้นที่บ้านผมเป็นนาขั้นบันไดนะครับ แปลงเล็กๆ ตอนนี้ก็ ชาวบ้านกำลังนิยมขยายแปลงนานะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนครับ สวัสดีครับ